ทำอะไรคะ
มาดู
ไหน
ผักตบชวา
ได้ยัง
ยังเลย
อยู่ตรงไหนล่ะคะ
ตรงนู้น
นี่เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ต้นใบเตย
ใครปลูกไว้
เพิ่น
ยายแก้ว
คุณยายแก้วค่ะ
ยายแก้ว
หอมมากเลย คุณแม่ฟองค่ะ
คุณแม่ของน้องฟอง
หอมมากเลยค่ะ
ทำอะไรอีก แม่ของน้องฟองทำอะไรปลูกอะไรอีก
ปลูกมะแตงปลูกแตง
อยู่ตรงไหนล่ะแตงของเขา
ตรงนู้นค่ะมะเขือเทศก็ปลูกด้วย
ไหนคะมะเขือเทศ
นี่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเอาไปตำมะละกอ
มีมะเขือเทศด้วยค่ะ ก็แตงด้วยค่ะ
โอ้ยจ่ายค่าปนเห็ดเขา
อันนี้เตย
ยายแค่ทำอ่างเปิดน้ำด้วย เอาไปทำน้ำใบเตยได้นะคะ
น้ำใบเตยเขาก็ปลูกไว้ที่
นี่จานได้หอมด้วย
สวยจังเลยเนาะ
อุ้ยน้ำมาก อุ้ยน้ำท่วมเลย
น้ำท่วมเลย
ใช่แล้ว
โอ้